เปรียบเทียบโมเดลเก่าและโมเดลใหม่ The โจ๊คเกอร์
You can't spell slaughter without laughter. Such a rush.
แต่ว่าถ้าถามว่าในส่วนตัวพี่หญิงชอบแบบไหนพี่หญิงชอบแบบใหม่นะคะ รู้สึกว่าแบบใหม่อะโมเดลเอฟเฟกต์ต่างๆอะมันจะเยอะขึ้นกว่าเดิม ซึ่งแบบเดิมมันก็คือเป็น ดี ซี เนาะมันจะไม่สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ได้เพราะว่าเขามีลิขสิทธิ์ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า